สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถามแอนเข้ามาค่ะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเสียภาษีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เราจะต้องทำยังไงคะ ถ้าในกรณีที่เราอยู่ที่ประเทศไทย ค่ะ ก็มีสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่เขาอยากจะย้ายกลับมาในเมืองไทย แล้วก็ถามแอนถึงกับตรงนี้ว่า ช่วยแนะนำหน่อยสิว่าถ้าเราจะกลับมาอยู่เมืองไทย เราจะต้องทำยังไงเกี่ยวกับการเสียภาษีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้แอนก็ได้คำตอบค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนนะคะว่า เราต้องเสียภาษีกับหน่วยงานไหนของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เรามารู้จักกับหน่วยงานที่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีอากรของประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนนะคะ หน่วยงานนั้นเขาเรียกว่าเขามีชื่อว่าหน่วยงาน ไอ อาร์ เอส ค่ะ ไอ อาร์ เอส คือ Internal Revenue Service Internal Revenue Service ซึ่งก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยห้า นะคะ เป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลางของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี และการบังคับใช้กฎหมายภาษีอากรค่ะ มีสาวๆถามแอนเข้ามานะคะว่า ฉันเป็น American citizen ฉันเป็น green card เนี่ย ฉันอยากจะกลับไปอยู่เมืองไทย ฉันอยากจะ retire ละ ฉันอยากกลับไปอยู่เมืองไทย หรือฉันจะไปอยู่ประเทศอื่น นอกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ฉันจะต้องทำยังไงหรอ กับภาษี กับการเสียภาษีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้แอนมีคำตอบค่ะ มาดูกันนะคะ มันจะตอบว่ายังไง ค่ะ คำตอบนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนใด ๆ ในโลกใบนี้ ที่เมืองไทย หรือประเทศต่างๆ อยู่แอฟริกา อยู่อังกฤษ อยู่อินเดีย อยู่โคลัมเบีย หรืออยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ค่ะ คุณก็ต้องจ่ายภาษีให้ประเทศสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกับที่คุณอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า tax rule นะคะ ใช่แล้วค่ะสาวๆ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ช่างในโลกใบนี้ ถ้าคุณเป็น citizen ของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือคุณเป็น Green Card Holder ผู้ที่อยู่อาศัยถาวรในประเทศสหรัฐอเมริกา คุณจะต้องทำหน้าที่นี้ค่ะ คุณต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เช่นเดียวกับที่คุณอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ข้อนี้ผ่านไปนะคะสาวๆ แอนตอบแล้วนะคะ ข้อที่สองนะคะ Many American or green card holder living abroad qualify for special tax benefit ค่ะ ถ้าเป็นเอาคุณอเมริเป็น American citizen นะคะ หรือว่า Green Card Holder ต้องทำเรื่องพิเศษนะคะ ต้องการทำเรื่องพิเศษนะคะ ให้เข้าไปอ่านที่ไปเช็คข้อมูลที่ Publication สี่สิบสี่ ของ I R S นะคะ ก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆที่เป็น American Citizen หรือว่าเป็น Green Card Holder เนี่ยค่ะ หรือผู้ที่อยู่ถาวรที่อเมริกานะคะ ที่เราอาศัยอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เราต้องทำเรื่องที่จะขอชำระการจ่ายภาษีค่ะ เราจะต้องทำยังไงอะไรเหรอ ให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านไปเช็คข้อมูลนะคะ ที่ Publication ห้าสิบสี่ ของ I R S นะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆไปศึกษาข้อมูลตรงนี้นะคะ แอนจะไม่ได้พูดละเอียดลึกนะคะ แอนแค่บอกเพื่อนๆเป็น guideline เท่านั้นเองนะคะ ว่าให้ไปดูอะไรที่ตรงไหนนะคะ ให้ละเอียดเพื่อนๆต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ I R S ค่ะ เพียงแต่ว่าแอนจะมาบอกคร่าวๆนะคะ ข้อที่สามนะคะ คุณจะต้องทำหน้าที่รายงานนะคะ รายงานว่าคุณมีรายได้ที่ต่างประเทศที่ไหน worldwide income and pay tax and pay tax according to code คุณต้องมีหน้าที่ที่รายงานรายได้ทั้งหมดนะคะ ที่คุณมีที่ประเทศอเมริกาหรือที่ต่างประเทศที่ไหนๆค่ะในโลกนี้คุณต้องจ่ายภาษีตามกฎของ I R S นะคะ หัวข้อที่สี่นะคะ U S taxpayer who have foreign financial account must report those account หมายความว่าผู้จ่ายภาษีชาวอเมริกันทุกคนนะคะ ที่มี Account ที่อยู่ในต่างประเทศ คุณจะต้องรายงานบัญชีเหล่านั้น ให้ทาง I R S ทราบนะคะ คุณต้องเข้าไปรายงานให้คุณเข้าไปดูที่ Report of Foreign Bank and Financial Account ให้เพื่อนเข้าไปดูตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วฉันจะต้องกรอกการเสียภาษีเมื่อไหร่เหรอ วันไหนยังไงเหรอ โดยปกตินะคะ ผู้เสียภาษีที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาจะต้องเสียภาษีนะคะ ภายในวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ แต่ว่า
ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อนๆจะต้องยื่นกรอกแบบฟอร์ม และก็ชำระภาษีภายในวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เราได้รับการเลื่อนโดยอัตโนมัติค่ะ สามารถยื่นแบบฟอร์มได้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ แต่การชำระภาษีนะคะ เพื่อนๆต้องจ่ายทุกๆกรณีนะคะ ภายในวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ เรื่องสำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกรอกภาษีนะคะ ยื่นแบบแสดงภาษีทุกปีทุกครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ยื่น เพื่อนๆจะมีปัญหาในอนาคตนะคะ
คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Taxpayer ไอ ดี นะคะ Taxpayer ไอ ดี เนี่ย ผู้เสียภาษีเนี่ยจะต้องส่งเอกสาร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ไปที่ ไอ อาร์ เอส เดี๋ยวแอนจะแบบฟอร์มให้นะคะ จะแนบให้ดูค่ะ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ให้เพื่อนกรอกแบบฟอร์มตรงนั้นนะคะ เวลาเพื่อนกรอกแบบฟอร์มผู้เสียภาษี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยให้ส่งไปที่ยัง ไอ อาร์ เอส ค่ะ คุณสามีเราเนี่ยเป็น taxpayer ที่อเมริกาใช่ไหมคะ เขาย้ายมาอยู่เมืองไทย แล้วเขามีภรรยาอย่างแอนหรือมีลูก เขาจะต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ไปด้วยค่ะ เหมือนคุณสามีแต่งงานกันในเคสของแอนเนี่ยนะคะ คุณสามีเนี่ยเป็นผู้เสียภาษีชาวอเมริกันจะต้องรายงานต่อ ไอ อาร์ เอส แต่ว่าถ้าเขาเขาจะมีการให้กรอกค่ะว่า แต่งงานสมรสโสดหย่าหรือแยกกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหัวข้ออื่นๆเนี่ยเขาต้องเสียภาษีแพงใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่เสียภาษีน้อยลงคือเขาต้องแจ้งค่ะว่าเขามีภรรยาที่อยู่ที่เมืองไทย เหมือนกับเพื่อนๆที่แต่งงานกับชายชาวอเมริกันที่อยู่เมืองไทย ถ้าเขาต้องการแจ้งเสียภาษีใช่ไหมคะ ถ้าเขาแจ้งว่าเขามีเราอยู่ที่เมืองไทย เขาก็ได้การลดหย่อนภาษีลงมา เขาก็ได้จ่ายภาษีน้อยลงนะคะ แต่ในการกรอกตรงนั้นไป คุณภรรยาที่อยู่เมืองไทยอย่างแอนเนี่ยจะต้องมีเลขที่ ITIN number ค่ะ เพื่อจะแจ้งลงไปหรือลูกก็ต้องมี เอส เอส เอ็น number เพื่อที่จะแจ้งเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วคราวนี้ คู่สมรสอย่างแอนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มี ITIN number แล้วเดี๋ยวแอนจะพูดทีหลังนะคะว่า ITIN number ขอได้ยังไง แจ้งได้ยังไง เราขอได้ขณะที่เราอยู่เมืองไทยนะคะ ในแอนเนี่ยแอนเป็นคนไทย แอนถือบัตรประชาชนประเทศไทย แอนก็สามารถทำเรื่องให้ได้ ITIN number ค่ะ เพื่อที่คุณสามีจะไปกรอกในฟอร์มที่จะเสียภาษีนะคะ เท่ากับเราไป join ใน fill in form jointly ในภาษี marriage filing jointly คือหัวข้อนี้นะคะ เราจะได้รับการลดหย่อนภาษี และสามีเราได้จ่ายภาษีน้อยกว่าคนที่เป็นโสดค่ะ
แล้วเราจะส่งไฟล์ไปที่ไหนได้บ้างคะ เพื่อนๆสามารถส่งไปทางเมลนะคะ แอนเขียนที่อยู่ไว้ให้แล้วนะคะ ที่ออสติน เท็กซัสค่ะ หรือเพื่อนๆส่งทาง e-file ค่ะ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ How to pay your tax มีหลาย ๆ ช่องทางในการชำระค่าภาษีนะคะ ที่บ้านเราใช้นะคะ เว็บไซต์ pay หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ดอท คอม ค่ะ เราใช้ credit card นะคะ ชาร์จอยู่ที่สองดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถใช้ Direct Debit Card ค่ะ หรือสามารถส่งเช็คนะคะ ส่งไปทางไปรษณีย์ค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูข้อมูลนะคะ ที่เว็บไซต์ ไอ อาร์ เอส ดอท กอฟ นะคะ จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆ จากทางราชการค่ะสำหรับวันนี้หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ขอเพื่อนๆช่วยโปรดคลิกไลค์ คลิกแชร์ คลิก Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนนะคะ และก็ส่งต่อคลิปดีๆ คลิปคุณภาพนี้ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบข้อมูลให้เขาได้รู้ด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้แล้วแอนขอลาเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ แอนจะทำคลิป ITIN number ค่ะ เพื่อนๆที่รอฟังคลิปนี้อยู่ อย่าลืมกดติดตามแอนนะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกับแอนไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ